ต้องห่างกันอาเล็กโบปลอบใจกลางสนามบินหลังฝ่ายหญิงต้องบินไปถ่ายละครเมืองนอก เป็นอีกหนึ่งคู่รักร่วมช่องที่หลังจากเปิดตัวว่าทั้งคู่นั้นคบหาดูใจกันก็มักจะมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆสำหรับคู่ของโบว์ เมลดา สุขศรีและอาเล็ก ธีรเดช และนอกจากนี้หลังจากที่เปิดตัวทั้งคู่นั้นก็ตัวติดกันหนึบ มีโบที่ไหนก็ต้องมีอาเล็กที่นั่น หรือมีอาเล็กก็ต้องมีโบ เรียกได้ว่าไม่เคยห่างไกลกันเลยล่ะค่ะ และล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาโบและทีมงานใต้เงาตะวันนั้นก็ได้เดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อเดินทางไปออสเตรเลีย เพื่อถ่ายทำละคร ซึ่งคลิปที่แชร์กันมากมายนั้นก็คือ คลิปที่โบและอเล็กนั้นยืนอ้อนกันไปมาอยู่กลางสนามบิน เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ